สวัสดีครับพบกับผม Crazy Game นะครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาลองจับแจ็คพอตนะฮะ จะมาดูว่า เพชร300นะครับ จับได้30ที จะได้อะไรมั่ง เดี๋ยวลองดูกัน เนาะ ดูครับว่าจะได้เงาอะไรมั่งนะ เริ่มนะครับ อ๋อได้เงาไวลิส ได้มาแล้วเนี่ยแพ็กการ์ดพรีเมียม30โอเคครับ เงาของอาทีน่าครับโอ้ยังไม่ได้เลย ต้องการมาก20เพชรก็โอเคครับหมื่นทอง20เพชรอีกแล้ว โอ้ตอนนี้ โอ้หมื่นทองมารัวๆเลยผ่านไปครึ่งทางแล้วครับ30เพชร โอ้เงาหายไปเลยอ่ะ30เพชรอีกแล้ว ลูกบาศก์ลิงครับ ชุดการ์ดพิมพ์ชุดการ์ดบวก10เพชร20โอ้โหจี้เพิ่งจะมา ครั้งสุดท้ายครับ โอ้ได้เงาก็ มาเป็นพักๆนะฮะ แต่ได้แค่ตอนแรกๆเองอะมาดูกันว่าคุ้มเปล่า300เพชร เดี๋ยวจะลองไล่เก็บเพชรก่อนเก็บเพชรกับ พวกเงินก่อนนะฮะ แต่ดูแล้วนะเพชรก็ได้คืนอยู่ครับ นี่ ได้คืนมา140นะฮะก็ถือว่าครึ่งๆครับ ถือว่าคุ้มอยู่นะสุ่มอีเวนต์นี้ ไหนนะนี่ได้เงาอาทีน่าเอนะครับเดี๋ยวค่อยเอาไปอัพกัน ยังไม่มีอาทีน่าซะด้วยพอดีเลย เปิดให้หมดครับ เอาไว้ลิส ได้ไปแล้วอ่ะ เอาไงดีจะสุ่มอีกดีไหมเนี่ย <laughs> เดี๋ยวสุ่มให้หมดเลยแล้วกันนะครับอีก140เพชร แลกหมื่นทองเลย กับพรีเมียมโอ้โหเริ่มไม่ดีแล้ว โอ้ได้เงาไวริส A บวกเลยครับ โอ้ลูกบาศก์ลิงน้ำโชคเวล3โอ้โหไม่ได้ได้ง่ายนะฮะได้การ์ด S บวกแน่นอน เดี๋ยวไปลุ้นกันนะครับ ว่าจะได้อะไร
ปิดให้เปิด
ครับ เดี๋ยวผมจะเหลือเพชรไว้สัก10เม็ดนะฮะเอาไปเปิด ให้เพื่อนๆดูเลยครับว่าจะได้อะไรนะฮะลูกบาศก์ลิง อ้าว เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเอาเพชรในนี้ก่อนเพชรไม่พอซะแล้ว
อยากได้เทพีมิว แต่ไม่ได้นะ
มีคนกระซิบข้างๆครับ <laughs> บอกอยากได้เจพีมิว โอเคครับเดี๋ยวลองไปดูกันว่าจะได้อะไร ได้เพชรขึ้นมาก็ถือว่าครึ่งๆครับ70อีกแล้ว ตอนแรก300ได้มา140ใช่ไหม เมื่อกี้สุ่ม140ได้มา70ก็ครึ่งๆฮะ เดี๋ยวเปิดอันเก่าทิ้งไปก่อนครับ โอ้อันนี้ได้เวล2ด้วย ครับเดี๋ยวจะลองดูเลยนะครับ โอ้โห เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับว่าจะได้อะไรครับลูกบาศก์แมวเวล3นะครับ ไม่รู้ได้ยากกันหรือเปล่านะ เปิดแล้วนะ สาวน้อยจินนี่ S บวกครับโอ้โหก็โอเคครับถือว่าได้ตัวใหม่ แล้วก็ได้อีก200เพชร แต่ยังไม่ได้ตัว S เลย ก็ไม่เป็นไรครับก็ถือว่ายังได้ตัวใหม่ก็โอเคอยู่ฮะ ถ้าได้ไวอลิสมานี่ก็แบบ เฟลหน่อยอ่ะ <laughs> เหลือ55เพชรจะสุ่มหมดเลยไหมเนี่ย เก็บไว้ก่อนเนาะ นี่เดี๋ยวไปให้ดูตัวใหม่นะครับ เพื่อนๆได้กันหรือยังเอ่ย นี่นะครับสาวน้อยจินนี่ S บวก โอเคครับคลิปนี้ผมก็คงต้องขอจบเพียงเท่านี้ครับ ถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ